รีวิวเที่ยวตราดไม่ต้องข้ามเกาะใน1 นาทีกันครับไปเลยครับ ก็มาถึงที่ตราดแล้วนะครับนี่พาหนะของเรานะครับ adventure คู่ใจไปทุกที่ก็มาต้องมาที่สักการะนะครับกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับหรือเสด็จเตี่ยเนาะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับนี่คณะเราเกี่ยวกระทัวร์ ก็เอาเลิกเอาชัยก่อนนะครับ แล้วก็ได้ทราบประวัติด้วยนะครับ มีพี่ทหารดูแลนะครับที่นี่เนาะเป็นในส่วนของกองทัพเรือนะครับ แล้วก็มาต่อกันที่แหลมงอบนะครับแหลมงอบจุดไฮไลท์สำคัญเลยนะครับถ้าใครไปตราดก็จะต้องมาแวะที่นี่นะครับ มีป้ายใหญ่ ๆ ให้เราถ่ายรูป นะใครไม่ถ่ายนี่พลาดเรากินอาหารเที่ยงกันครับ ที่ร้านแถวๆนั้นแหละนะครับ ก็ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ ที่ร้านสุดทะเลตะวันออกอะไรเนี่ยซีฟู้ดนะครับเป็นๆเลยนี่ นะครับ alligator โอ้ไม่ใช่แมงดาทะเล นะครับ
ครับเดี๋ยวเรา
แล้วก็เข้าที่พักนะครับที่อรดารีสอร์ทนะครับหาดบานชื่นเนาะขับออกไปอีกประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ
การเดินเนาะ
ก็เป็นหาดที่เงียบสงบนะครับรีสอร์ทส่วนตัวเนาะนะครับหาดทรายเงียบสงบไร้ผู้คนครับวังเวงวังเวงนิดๆหน่อยๆ พกทุเรียนมาด้วยก็แกะโซโล่กันที่นี่เลยนะ ครับไอโป้ได้จับปลามาจากไหนเนี่ย
ไงบ้างครับ
นี่ครับเนี่ยเจ๊อุ้ยก็ทานด้วยทุเรียน นะครับแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ครับวันที่1ครับรีวิวไม่ต้องข้ามเกาะนะครับที่ตราดเนาะนะจ๊ะ